เรียวใช่ทีวีรักกว่าวันเดีย เราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะทุกคน แล้วก็ นี่ครับ วันนี้เราก็อยู่ในแมป ไทยเราก็ได้อยู่ในเกม Roblox สึนามิวู้ฮู้ โอ้โห ซึ่งแบบนี้เราต้องจำลอง เกิดเหตุการณ์สึนามิดูสิว่าเราจะเป็นยังไงไปดูครับเดี๋ยวเราต้องรอก่อน รอเวลาเพื่อ จะถึงเวลาสึนามิออกฮะ ทุกคนดูข้างล่างมันเป็นแบบโอ้ยสึนามิไปแล้ว ทุกคนดูข้างล่างดิ
แบบนี้มาบ่อยๆนะ
โอเค เฮ้ยเพื่อนเล่นดับบี้เหรอเฮ้ยฉันเล่นด้วยดิ แจกอะไรกันนะ
กดสามสิบสามดูมือถือกด
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เล่นด้วยพลังที่เยอะกว่าปกติที่แอฟเคยทำ
เอ๊ะ วิแมปนี้คือสร้างมาจากไอ้แจ็คเฟนหลอดนี่หว่าไม่ใช่ นี่
มีความไม่ยอมกันเกิด
เพื่อนเพื่อนเดินค้างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบียดเบียดกันน่ะเอ้ยมันเบียดกันน่ะ
ดูทีวี
เฮ้ยตอนนี้สึนามิมาแล้วอุ้ยเออทำไมแหลกจังเลย
ของเราวันนี้
โอ้ my god ทุกคน สึนามิแหลกแต่
เสมอต้นเสมอปลายที่สุดตั้งแต่
เราไม่แหลกค่ะดีมากเลยว้าวว้าวโอ้ my god ว้าวว้าวทุกคน เป็นห้องเลยอะ เพื่อนฉันว่านะมันไม่ปลอดภัยแล้วเพื่อน <laughs> โอเคดู
ดูทีวี
โอ้โห อะไรเนี่ย เพื่อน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  เรียบร้อย เรียบร้อยเย้เราชนะไปด่านหนึ่งแล้ว
ไฮไลท์อย่างแรก
โอเค ไปด่านต่อไปกันเลยนะด่านต่อไปด่านอะไรอ่ะ
ดูทีวีกดสามสิบสาม
มันเป็นด่านอะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวต้องรอก่อน อุ้ยอุ้ยด่านตึกนะตึกใหญ่ ไปขึ้นไปนะทุกคน ไปอุ้ยตึกนี้ตึกใหญ่มากเลยครับน่าจะขึ้นไม่ทันนะครับว้าวว้าวมาเร็วจังเลยทุกคนเห็นปะไกลๆอ่ะเฮ้ย ไปเพื่อน เฮ้ย มันจะถึงแล้วนะมันจะถึงแล้วเย้
แค่สามสิบเก้าบาท
เฮ้ยเอ้าเรียบร้อยซัดไปที่หนึ่งอะ ซัดไปที่หนึ่ง
ไปต่อให้สุด
โว้ย <laughs> ตรงนั้นคือตายหมดอะทุกคน
เครื่องดื่มเรดี้โฉมใหม่ พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ เรดี้ นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิว แต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ
อ่าลงไปแล้วใช่ไหมรอ
Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุง สีผมสวยเสมอทุกเส้น
อ่าลงไปแล้ว
ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
แต่เหมือนแน่มันแน่โอ้ตก ยิ้ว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 เย้วันนี้ไม่ได้ชนะแล้ว ชนะไปหนึ่งนะทุกคน วันนี้ตัดหน้ามาเลยเออ
You control.
เฮ้ยคุณผู้หญิงครับเอ้า เฮ้ยด่านปั๊มน้ำมันนี่
ก็มั่นใจได้เลยใหม่
มีอะไรให้ทำลายเยอะเลยนะสึนามิจะทำอะไรได้
เย็นสดชื่น
สึนามิจะทำอะไรได้แต่
กลิ่นหอม สองชั่วโมง
เฮ้ยเพื่อน รีบขึ้นไปดิโอ้ อู้ สวัสดีอีดิคอสเซล เพื่อนระวังนะฉันว่านะเพื่อนจะผลักเราก่อน
อีโน
เพื่อนจะเบียดฉันอ่ะเพื่อนจะเบียดช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ผมจะตาย
บีดีครีมกันแดดแตงโม และเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บ
ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่กระโดดไปทำไมอ่ะ
บำรุงร่างกายบำรุงโลหิต บำรุงประสาท
ฉันจะไปขึ้นไปอีดิคอสเซลอ่ะ
วงเล็บยาบำรุงร่างกายและจิตใจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หวัดดีอีดิคอสเซล ไม่ได้อยู่ดู Roblox ฉันเลยเป็นโรคมะเร็งซะแล้วไปเราไปกันต่อพวกคุณผู้หญิงครับเล่นรอบนี้เหรอกินด้วยเอ้ยเล่นด้วยไม่ใช่กิน กิน map ละว้า
ลูกคุณมาล้อลูกผมพูดจาไม่ดีกับมาตา
ทุกคนดู เอาสึนามิไปหมดแล้ว เว้ยเพื่อนฉันรออยู่นี่นะ โอ้ยเพื่อน <laughs> โอเคอันนี้เป็นจุด save อะ
เออ
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะคะผู้ปกครอง เท่าที่ครูฟังเนี่ย
โว
เด็กทั้งสองคน้นี้มีความผิดด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เบียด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  เบียดเบียดเพื่อนอย่าเบียดเพื่อน
คุณจะบอกว่าลูกผม
ฉันว่านะฉันจะเป็น
ผมสอนลูกไม่ดีเหมือนบ้านนู้น บ้านผมน่ะปกติดีครับ อย่ามาเปรียบเทียบกัน
ทุกคนดู เว้ย อุ้ยเพื่อนอยากไปบ้างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตาย ตาย ทุกคน ตาย อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ทัน
เสียงดังมาก
แม่อย่าทำ
อย่าเสียงดังสิ
โอ้เกือบตายนั่นแหละเพื่อนตุยอะ โอเค เกือบตายอะโอ้ยโอ
มาตาไป้ปีนต้นน้ำเขาก่อนใช่ไหมลูก
ขึ้นสึนามิมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมมันแหลกจังเลย เพื่อน
แล้วตอนนี้มาตารู้สึกยังไง
ฉันว่านะมันไม่ปลอดภัยแล้ว สึนามิมันมาหมดแล้วอ่ะเพื่อน
มาตาเสียใจครับพ่อเกฟ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปุ๊บเลยว่ะ
ฉันเป็นเบคอนฉันเป็นนักสร้างดอ ใครว่าเบคอนเบคอน
มาตาไปตีต้นน้ำเพราะว่าต้นน้ำเข้ามาล้อมาตาเหมือนอย่างที่พ่อของต้นน้ำเขากำลังล้อพ่ออยู่นี่ใช่ไหมลูก
อุ้ยเบคอนแล้วหิวเลยอะ ตุ้มโอ้ย
ล้ออะไร
สวัสดีคนบนตึกด้วย
ผมพูดความจริง
ฮัลโหลเพื่อนฉันรอนายอยู่นะ
มาตาอยากจะขอโทษไหมลูก
อยากค่ะ
ดีทุกคนดู
ผมก็อยาก
ไอ้ต้นเงียบไปเลยนะ ขอโทษทำไมเราไม่ได้ผิด
ผมกับลูกจะขอโทษเอง มาตา มีอะไรอยากจะบอกต้นน้ำไหมลูก
อุ้ย ทุกคนดู เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เอาละจ้าเฮลิคอปเตอร์
เราขอโทษที่ตีต้นน้ำนะ
ตรึดตึ๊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 ด ตึ
ต้นน้ำลูก
๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อากับมาตาลาดาไม่ได้โกรธต้นน้ำเลยนะลูก
ปัสสาวะแก้ว ตึ๊ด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 อะไรเนี่ย
อาว่าต้นน้ำนี่แข็งแรงมากเลย ถ้างั้นต่อจากนี้เนี่ย
ทุกคนดู
อาฝากให้ต้นน้ำคอยดูแลมาตาได้ไหมลูก
นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
ต้น
ทำไมเฮลิคอปเตอร์ถึงเป็นเฮลิคอปเตอร์
ร้องไห้ทำไม หยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์
นี่คุณทำอะไรลูกผมเนี่ย
เอ
ผมขอโท้ษลูก
ย มาแล้วสึนามิ
ขอโทษเหรอ
ไม่ใช่สึนามิมันคือลาวาสึนามิ
ขอโทษทำไมลูกผมร้องไห้
เพราะว่าเด็กมันฉลาดกว่าเราไง
มันคือภูเขาไฟฮะ
เขารู้ว่าเขาอยากจะขอโทษ
เอ้ ย
แต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าพ่อเขาห้าม
ดูดิ
ไม่มีเด็กคนไหนที่เกิดมาแล้วเขาอยากจะบูลลี่คนอื่นหรอก เด็กทุกคนเนี่ยอยากจะเกิดมาและใจดีกับคนอื่นทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยมาแล้วก็ไม่บอกเพื่อนเลย
แต่สิ่งที่เด็กแต่ละคนเขาต้องเจอต่างหาก
ไปที่นี้รีบขึ้นเลย
ที่มันทำให้เขาต้องตัดสินใจเอง
ทุกคนโอ้โห ของดีมีราคาทุกคน
อย่าเอาความเจ็บปวดของตัวเองมา
ทุกคนดู ของดีมีราคาแต่เราไม่มีราคา
ลูกไม่ใช่ถังขยะ
อ้าวเรียบร้อยเสาหล่นไปแล้ว เพื่อนฉันว่านะมันไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะมันไม่มีทางขึ้นละ เพื่อนเบคอนระวังนะ นายอาจจะตายพร้อมสึนามิก็ได้นะเพื่อน
ถ้าเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนฉันขอไปหาได้ไหม
ขอตัวรับลูกกลับเลยนะคะ
เราขอลองไปกระโดดไปหาเบคอนก่อนนะ เออ ฮันเน่เบคอน นี่อยู่ตรงนี้ก็พอดีเลยสิ It's not I know you go โอเค กูแสดงว่าอยู่ตรงนั้นมันคือรอดนะทุกคน ไม่น่าเชื่อมันจะรอดนะทุกคนผมว่า เอาสวัสดี สวัสดีหมู่บ้านข้างๆเอ้า จะคุย โอ้ยเว้ย มันคือเอ้ยนี่ไง เฮ้ยแมปปั๊มน้ำมันอีกแล้วอะหลังจากตอนนั้นนะที่เราผมกระโดดไป โอเค อันนี้คือตอนเล่นสึนามิรอบที่หนึ่งนะมันจะมีตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ตอนที่ห้าตอนที่หกตอนที่เจ็ดตอนที่แปดจนถึงตอนที่สิบฮะ
พ่อแวะไปที่ร้านเวทมนต์
โอเคเอ้ยอย่าเบียดกันดิ
หัวใจ
อย่าเบียด
ทำไมต้องเสียงดังนะติน
ก็ดูดิเพื่อนเบียดอ่ะ กระโดดน้ำดำ
ร้ายพ่อ
Roblox
แต่เขาส่งใจอะลูก
ควรดูดำน้ำมัน
ทำไมไม่เล่น Roblox ไปนอกโลก
แต่มันไม่ง่ายนะลูกนะ
ไม่อยากเล่น
มาตาต้อง
ว่ามันน่าสนใจ
เดินทางนี้ด้วยตัวเอง
ทุกคนดูดิ ว้าว อืม
มาตาจำเอาไว้นะลูก ต่อไปเนี่ย มาตาจะต้องออกไปอยู่โลกภายนอก หรือมาตาจะต้องเจอคนอย่างต้นไม้ หรือว่าอาจจะต้องเจอคนอย่างพ่อต้นน้ำด้วย
ดูทุกคน
เขาใจร้ายเพราะว่า
โอ้โอ้ ย
เราไม่เหมือนเขาแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่ามาตาเนี่ยจะโมโหคนที่ใจร้ายเราทุกคนไม่ได้หรอกนะลูก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
เพื่อน
มาตา จะกลายเป็นคนใจร้ายเหมือนกับเขา
แล้วทุ่งนามันไปอยู่ไหนอะอ๋อนี่
พ่อก็ไม่เอาเหมือน
เมื่อกี้เราเดินทะลุแบบมันสร้างอยู่อะ
พ่อบอกมาตาแล้วใช่ไหม
อ้าวเพื่อนระวังตายนะ
ว่ามาตามีพลังแห่งความใจดี
เฮ้ยทำไมเพื่อนเดินค้างอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูดิ เดินไม่ไปไหนเลยอ้าวเรียบร้อย
ใครมาใจร้ายกับมาตา
บอกแล้วว่าจะไปเดินตรงนั้น
กลับเข้าไปในร้านเวทมนต์
อยากไปอยู่บนนี้จังเลยอะ
ของมาตาตรงนี้
เพื่อนเพื่อน
แล้วก็เอาพลังแห่งความใจดีเนี่ยออกมาให้เขา
มา หาฉันหน่อย ฉันเป็นคนที่ไม่เคย โดนสึนามิฆ่ามาก่อน
มาตาจำ
เย้ยเมื่อกี้ผมไหล
คนใจร้ายที่ทำให้คนอื่น
อุ้ยตอนนี้คือ ข้างล่างนี่
นั่นแหละ
มันคลองหมดแล้วอ่ะ
คือคนที่เจ็บ
โอ้ขนาดนี้นะไม่แห้งหรอกสึนามิ ร้อย
ต้นน้ำน่าสงสาร
เดี๋ยวทุกคนดู
ถ้าวันนั้นเจ๊ยอมฉันไปด้วยนะ
อืม ไหนวะ
ต้นน้ำจะน่าส้งสารมากกว่านี้แน่
เอ ยอยู่ตรงไหนอะ เอ้ยจุด save เราอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ เฮ้ยเราผ่านมาแบบนี้เอ้ยแบบนี้
น้ำไม่ใจร้ายเนาะ
โอเค เอ้ยเก็บตายไปแล้ว เราต้องรีบขึ้นไปแล้วทุกคน สึนามิมันจะมามายังเนี่ยเพิ่งมันก็ยังไม่มานะ เฮ้ย มาแล้วทุกคน โอ้ นานซัดต้นไม้หมดแล้วว้าว หมดแล้ว ปิดหน้าดีกว่า โอ้สอนต้นไม้ไปหมดแล้ว แต่ตึกยังไม่ได้หกชั้นนะทุกคน มาเพื่อน มาตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ
อย่าดื้ออย่าซน
เฮ้ยเกือบตกเลย
มากเลย ดูแลลูกดีๆล่ะ
อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่ผมจะฆ่าตัวตาย
ดูแลนะโต
ตื้อ ปกติเพื่อนชอบแกล้งแบบนี้
เสียงดังมากเลยติน เสียงดัง
เฮ้ย นึกว่าผมตาย
ตินอันนี้แกะแล้วไม่กินอีกแล้วนะขนมมันเนี่ย
ไม่เอา
อย่าเพิ่งแกะมันนะ ถ้าไม่กินอ่ะเสียดายเงิน
ทุกคนดู เป็นพระเจ้า ที่ไม่เคย ตายจากสึนามิเอา อะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นแบบต้นต้นสนนะ คือต้นคริสต์มาสนะ โอ้ my god เพื่อนเหยียบหัวฉัน
อย่าลืมกลับมาหาร้านเวทมนต์บ่อยๆนะคะ
อ้าวโอ้โห ต้นไม้จะหักไหมเนี่ย โอ้ ขออภัยเด้ออย่าต้นไม้หักเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนทำไมผมขึ้นไม่ได้ เย้ เฮ้ย เรียบร้อยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ คือคลิปนี้เฟลครับผมเฟล ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ bye bye อย่าลืมกด subscribe กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดช่อง กันนะใส่ช่วยให้เพื่อนผมด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้